Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความผูกพันของบุคลากรต่อองค์กรประจำปี 2565 โดยมีนายพิชัยปานแก้ว สหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี กำหนดเป็นนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม ภายใต้หลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย โดยมีการวางแผนการดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 การสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน นายพิชัยปานแก้ว สหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี กำหนดให้การดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เป็นนโยบายของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี บุคลากรทุกคนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม พัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสำนักงานอย่างเหมาะสม กิจกรรมร่วมทำบุญเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ รดน้ำขอพรท่านสหกรณ์จังหวัด และผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2565 ด้านที่ 2 ความสะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย มีการกำหนดพื้นที่ภายในสำนักงาน เพื่อการปฏิบัติงานตามความจำเป็นและเหมาะสม แบ่งพื้นที่สำหรับพักผ่อน พื้นที่สำหรับเครื่องดื่ม พื้นที่สำหรับรับประทานอาหารร่วมกัน พื้นที่สำหรับออกกำลังกาย ภายในห้องปฏิบัติราชการ มีระบบระบายอากาศที่ดี มีแผนป้องกันและการระงับอัคคีภัยประจำสำนักงาน จัดให้มีรองรับขยะมูลฝอยอย่างเหมาะสม มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด-19 และการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ระยะทาง 6 กิโลเมตร เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกาย สร้างร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง ความสุข ความสมดุลชีวิตของคนทำงานจำเป็นต่อชีวิตการทำงาน ที่เป็นเสมือนบ้านหลังที่สอง เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น มีความสุขไปกับงาน เพื่อนร่วมงานและองค์กร การสร้างความสุขในการทำงานไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง หรือเป็นหน้าที่ขององค์กรเพียงเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของคนทำงานทุกคนในองค์กร สภาพแวดล้อม และบรรยากาศในสถานที่ทำงาน ต้องมีความเหมาะสมและเอื้อต่อการทำงาน จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้สึกที่ดีต่องาน มีความมั่นคง ทำให้เกิดความสุข โดยจะส่งผลดีทั้งตัวบุคคลและองค์กร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี สวยงาม น่าอยู่ น่าดู น่าทำงาน จนกลายเป็นสำนักงานแห่งความสุข